ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมกฤษณะภาคีแพทย์นะครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายบริษัท KAWASAKI มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธจักรยานยนต์ KAWASAKI ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 18 Thailand International Motor Expo 2021 ณ ที่แห่งนี้ ท่านจะได้พบกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ณด้านหน้าที่ณหน้าท่านณขณะนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การเปิดตัวรถจักรยานยนต์ KAWASAKI รุ่นใหม่ล่าสุดในงานมหกรรม ยานยนต์ครั้งที่ 38 ได้ณบัดนี้ครับ
KAWASAKI มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทย ขอขอบคุณ
สวัสดีครับ อยู่กันที่บูธของ KAWASAKI Thailand นะครับ ตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ของบูธ KAWASAKI ใน MotorExpo2021 กันนะครับ KAWASAKI เอารถมาเปิดตัวใน MotorExpo คราวนี้ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ มาดูรุ่นแรกที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของ KAWASAKI คราวนี้นะครับ KAWASAKI Z650RS นะครับ น้องเล็กสุดในตระกูล RS ของ KAWASAKI นะครับ ก็วันนี้ผมมีผู้ช่วยหาแถวๆนี้แหละนะครับ เพราะว่า น้องๆเซลล์ของ dealer ทุกคนเนี่ยตอบคำถามทุกคนได้แน่นอนนะครับ ผมก็เลยดึงน้องมาเป็นตัวช่วยนะครับ น้องเทียนจาก
สวัสดีครับสวัสดีคร
โมโตฮอลิก พระราม 5 คัรับ
บ
นะอ่ะ คันนี้เป็นไงครับน้องเทียน
คันนี้เปิดตัวมานะครับก็จะเป็นสไตล์ Naked Retro
ครับ
นะครับด้วยตัวรถจะเป็นไฟทรงกลม
อ่ะ
คลาสสิกเรโทรเหมือนสมัยก่อน
สายกลมไฟกลมเขารู้กัน
ใช่แต่ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็จะออกแบบค่อนข้างที่จะคล้ายกับรุ่นพี่ของเขาก็คือ Z900 RS
อ่ะ ก็คือมีกลิ่นอายของ 900 RS มาเลย
เข้ามานะครับ
นะครับแต่ที่เท่าที่ผมดูเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเหมือนจะเหมือนกัน
ค่อนข้างคล้ายกันเลย
แต่ไม่เหมือนกันไม่
ไม่เหมือนกัน
ได้ใช้ตัวเดียวกันได้นะ
ใช่นะครับแต่ทรง
แต่ไฟเลี้ยวนี่ดูน่าจะมาด้วยกัน
ไฟเลี้ยวชุดเดียวกันเลย
<laughs> ชุดเดียวกันนะ
นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็อาจจะเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับผมนะครับ
โอเคเอาเรือนไม้ชุดเดียวกันเลยเหรอ
ชุดเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนในเรื่องของลายฟอนต์ของตัวเลขเฉยๆ
ชุดเดียวกันเลย ครับ อ๋อ
แค่นั้นเลย
แล้วมีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาดูด้านข้างหน่อยครับด้านข้างหน่อยครับตรงนี้ครับผม จุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือ
ครับ
ถังน้ำมัน
ครับผม
เหมือนจะเหมือนแต่ไม่เหมือน
แต่ไม่เหมือน
มันจะมีความมีสันคมขึ้นมานิดนึง
สันคมแล้วก็มีทรงหยดน้ำที่เหมือนกัน
ทรงหยดน้ำเหมือนกันแต่ตรงเนี้ย
ทรงหยดน้ำเหมือนกันแต่ว่ามีสันคมออกมา
มีสันตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็มีจุดที่แตกต่างกันหลายจุดนะครับ
ใช่ นะครับ ครับผม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นก็คือโช้คอัพหน้า
ครับผม
ตัวนี้เป็น telescopic
เป็น telescopic
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว 900 เนี่ยจะเป็น upside down มาให้
เป็น upside down ให้เลย
นะครับแล้วก็ ดิสเบรกหน้านะครับดิสเบรกหน้าเป็นดิสคู่เหมือนกัน
ครับผม ดิสคู่ครับ
แต่ว่า Z900 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ radial mount
เป็น radial mount ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เป็น axial mount มานะครับเนี่ยนะครับลงมาดูตรงนี้นะครับนี่ดิสเบรกหน้านะครับปั๊มเบรกเป็น
ใช่ครับ
axial mount นะครับ
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะผมว่าก็พอเพียงกับขนาดของรถความแรง
ถูกต้องครับ
นะครับก็ จุดเด่นของตัวนี้เท่าที่ดูก็คือน้ำหนักมันเบา
น้ำหนักเบา
ในคลาส650 นะครับแล้วก็ดูแล้วหน้าตามันเลโท
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าเทียบกับคู่เปรียบไม่บอกแล้วกันว่ารุ่นไหนถ้าเทียบคู่เปรียบเนี่ยอันนั้นจะดูล้ำกว่า
<laughs> ล้ำกว่า
นะครับก็อาจจะไม่ถูกใจกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่ม
ครับ ครับผม
แต่นี่กลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มเนี่ยมองว่าอยู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เทียนมอง
ผมมองว่าวัยรุ่นก็จับต้องได้
วัยรุ่นเลยเหรอสัก 25ได้ไหมทำงานแล้วมาสักพักหนึ่ง
ใช่ 25 ได้ไหม ได้
ทำงานมาแล้วสักพักหนึ่ง
ใช่ครับผม
ผมว่าถ้าวัยรุ่นลงไปกว่านั้นหน่อยจะมองเครื่อง4สูบ
4สูบมากกว่า
อาจจะไป 900 แต่ว่าถ้าโตหน่อยแล้วอาจจะมอง2 สูบขี่สบายๆเพราะว่า
900 แน่นอน ครับผม ใช่ครับผม
torque เขามาตั้งแต่ช่วง
ต้นเลย
ต้นไปถึงกลาง
ใช่ครับ
นะครับรถพวกนี้ถามว่าปลายดีไหมถ้าคุณเคยขี่ ER เนี่ยเอาดีๆน้ำหนักดีๆวิ่ง200ก็มี
แน่นอนครับผม
200ก็มีนะครับดังนั้นไม่ได้บอกให้วิ่ง200นะบอกไว้ก่อนแต่ว่า
<laughs>
เราบอกว่ารถมัน
performance มันได้
performance มันได้นะครับสำหรับเทรนถนนประเทศไทยเนี่ยวิ่งขี่เที่ยวขี่อะไรเนี่ยผมว่าเพียงพอ
ครับผม ใช่ครับ เพียงพอครับ
นะครับแล้วก็ดูแล้วผมว่าสองสูบเนี่ย
ครับผม
รอบเครื่อง
ครับ
กำลังเขาเนี่ยใช้งานในเมืองก็ได้ในชีวิตประจำวันก็ได้ตอบโจทย์เลยเที่ยวก็ดี
ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เที่ยวก็ดี
ใช่ไหม แล้วก็ตัวเบาะนั่งของเขาเนี่ยครับนี่กว้าง กว้างนุ่มสบาย
ดีไซน์เป็นเบาะตอนเดียวนุ่มนะครับผม
นุ่มสบายเลยนะครับ
เนื้อเบาะเนี่ยจะค่อนข้างจะรองรับกับทุกกางเกงนะครับมันจะไม่ลื่นจนเกินไป
อืม อืมอืมอืม
นะครับถึงสัมผัสมันจะดูลื่นๆนะฮะแต่เมื่อนั่งไปแล้วสัมผัสไปแล้วเนี่ยเนื้อเบาะจะไปค่อนข้างที่จะยึดเกาะกับกางเกงค่อนข้างดี
ครับ ดูดวิญญาณของก้นเราเข้าไปนะครับ
ครับ <laughs> ใช่ครับมันจะไม่เชิงแบบว่าเบาะหนังจ๋าเลยตัวนี้นะครับผม
นี้เครื่องยนต์เนี่ยถามกันมาเยอะนะครับก็คือเครื่องบล็อก649
ครับ
ซีซีตัวนี้ก็
ครับ
จริงๆบล็อกนี้ใช้มายาวนาน
ใช้มายาว
แต่ก็ refine มาหลายครั้ง
ถูกต้องครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ โอ้ refine มาผมว่าก็มันสมบูรณ์แล้วนะสมบูรณ์แล้วนะก็ไม่ต้องกลัวปัญหาวาล์วขาดแล้วนะครับ
สมบูรณ์แล้วฮะ ถูกต้องฮะถูกต้อง <laughs> ใช่ครับผม
มันเก่ามากแล้วครับคำว่าวาล์วขาดเนี่ยไม่ต้องคุยกัน นะครับหรือถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็อยู่ในเคลมไม่มีปัญหา
อยู่ในการรับประกัน
ถ้าคุณไม่ได้ไปดัดแปลงเครื่องนะครับให้มันผิดเปลี่ยนไปจาก
ถูกต้องครับ
performance ที่มันออกมาจากผู้ผลิตนะครับ
ครับผม
อ่ะมีจุดเด่นจุดไหนครับน้องเทียนครับ
จุดเด่นในส่วนของตัวนี้เนี่ยคือด้วย การขับขี่เลยเราพูดกันตรงๆเลยด้วยการขับขี่เนี่ยอาจจะมองว่าเครื่อง
ครับ ครับ
650 และการดีไซน์แบบนี้อาจจะขับเหมือน Z ก็จริงแต่ผิดเลย
ครับ ผิดเลย
โดยท่านั่งสรีระโพในเรื่องของ position ผู้ขับขี่เนี่ยจะค่อนข้างสบายกว่า
ครับ
ช่วงเลี้ยวจะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคล่องแคล่วคล่องตัวกว่า นะครับผมอันนี้จะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยตัวรถ
ครับ
เบากว่าตัว Z650 ธรรมดา
เบากว่า อ่าฮะ
นะครับและการประหยัดน้ำมันแน่นอนครับยิ่งรถเบายิ่งประหยัดน้ำมัน
ยิ่งประหยัดใช่
ถูกต้องครับผมนะฮะแต่ว่าก็อาจจะแลกด้วยเรื่องของตัวถังน้ำมันที่น้อยลง
แน่นอน
นะครับตัว Z650 ถ้าเป็นตัวธรรมดาถังจะจุอยู่15ลิตร
ครับ ครับ
ตัวนี้ให้มาเหลือแค่12ลิตร
12 ลิตร
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือก
ก็ตามเพราะว่ามันเป็นทรงหยดน้ำมันจะโป่งๆอะไรขึ้นมาเยอะมากไม่ได้นะครับมันจะต้องลดสันคมเหลี่ยมเนี่ยเพื่อให้มันออกมาเป็นหยดน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
นะครับทีนี้ แรงม้าเท่าไหร่มีคนถาม
แรงม้าเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของตัวนี้จะให้มาเท่ากับตัว Z650 เลยนะครับอยู่ที่40ตัว
เท่ากัน 40ตัวนะครับ
นะครับ
โอเค torque จำไม่ได้เหมือนกันนะครับมีจุดเด่นจุดไหนอีกเนี่ยจุดเด่นจุดไหนอีกเนี่ย
<laughs> จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นจุดเด่นเฉพาะในงานนะครับก็จะเป็นข้อช่วงขายแล้ว
อ๋อ โปรโมชั่นครับมาคุยกันเรื่องขายของครับเพราะว่าเราคุยกับเซลล์ครับก็ต้องขายของ
<laughs> โปรโมชั่น <laughs>
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเรียกที่ปรึกษาการขายเรียกเซลล์ผิดแล้ว
ที่ปรึกษาการขายนะฮะในส่วนของในงานนี้นะครับเราจะบอกได้ว่าเป็นราคาพิเศษเลยก็ว่าได้
นะ ครับ
ราคาปกติของเขา 319,400
แต่เดี๋ยวก่อน
เฉพาะใน20คันแรก
20คันแรกนี้เท่านั้น
เราจะให้ราคาพิเศษ 299 ไม่ถึงขนาดนั้นเฉพาะในงานนี้
คุณต้องโทรมาภายใน30นาที <laughs> ในงานนี้ครับ
สิ้นสุดถึงวันที่12หมดแล้วคือหมดเลย นะครับ
ครับ
ราคาเหลือ299 400 บาท หายไป 20,000
มีอะไรมั่ง
มีอะไรบ้างก็คือเป็นในเรื่องของราคารถพิเศษอย่างเดียว
ลดดุนๆเลย
ใช่ครับ
ลดลงมาให้10,000ใน20คันแรก
20,000
20,000เลยเหรอ 20,000 เลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้ผมตอนนั้นพูดผิดว่า10,000ลดมาให้
<laughs>
20,000 นะครับใน20คันแรก
ใช่ครับ
อาจจะได้ราคาปกติแต่ก็ ลดเพียวๆนะเพราะว่ารถมันเพิ่งมา
ใช่ครับผม
เนาะรถมาใหม่จะรถมาใหม่จะไปรอโปรโมชั่นอะไรมากครับขี่ก่อนรอก่อน
เพราะ ใช่ใช่ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ารถออกมาใหม่จะไม่มีโปรโมชั่นให้
ครับ ใช่ใช่
แต่จะพิเศษเฉพาะใน Expo ปีนี้เท่านั้น
เนี่ย ให้พิเศษมาจริงๆนะครับสำหรับ
ให้พิเศษนี้
Z650 RS น้องเล็กสุดของตระกูล
RS
RS นะครับสำหรับ
ครับผม
คนที่รอไฟกลม
แน่นอน
นะครับในไซส์นี้แล้วก็ตอนที่เห็นเปิดตัวในยุโรปเนี่ย
ครับ
สงสัยเหมือนกันนะว่า
ครับ
มันถ่ายรูปไม่สวยหรือเปล่า
ครับ
อีกแล้วเป็นรถที่ดูตัวจริงดูดีกว่าในรูปนะครับ
แน่นอนครับผมต้องมาดูตัวจริง
ต้องมาดูต้องมาดู ต้องลองมาดู เห็นเหมือนแฮนด์ชุดแฮนด์ก็ Z900 เลยมั้งเนี่ย
จะค่อนข้างคล้ายกันแต่ตัวนี้จะ
คล้ายกันมากเลย
ไซส์ขนาดแฮนด์จะเล็กกว่าแต่การดีไซน์ความโค้งความงอนเหมือนกัน
เล็กกว่าหน่อย โอเคทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งในตระกูล Z นะครับแต่แรงขึ้นมาแล้วก็สูบเพิ่มขึ้นมาอีก2สูตรมาดูกันที่
<laughs>
Z900SE ครับคันนี้ครับ โอเคเทียนยืนตรงนั้นก็ได้ครับ
ครับผม
Z900SE คันนี้เป็นไงบ้างครับ
ในส่วนของตัว Z900 SE ตัวนี้นะครับ
ครับ
จะบอกว่ามาแทน gen เก่าก็ว่าได้แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมาย
ครับ
นอกจากชุดแต่งที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับจากตัว gen ก่อนเนี่ยต้องแบ่งเป็นเซตเลย
ครับ
gen ก่อนก็จะมี Standard และ SE แต่ตัว SE ในกลุ่มนั้นน่ะ
ครับ
โดน drop ลงให้เหลือแค่ SP
SP
และตัว SE ที่มาแทนคือตัวที่เห็นอยู่
ครับ
นะครับ แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเฉพาะในงานนะครับในงานนี้ที่มีโชว์ตัวนี้ก็คือ SP Accessory
Accessory มีอะไรเพิ่มเข้ามาที่เด็ดๆ
มีอะไรที่เพิ่มเข้ามาคือตัว SE และ SE Accessory เนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยที่ได้ Accessory ก็คือตัว SE ตัวก่อนเลย8ชิ้น
8 ชิ้นครับ
แต่ที่เพิ่มอีก2ชิ้นก็คือปั๊มล่าง Brembo
ปั๊มล่างปั๊มหน้าเป็น Brembo ปั๊มล่างนะครับ
นะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็น Öhlins
เป็น Öhlins
ใช่ครับ
นะ ตัวนี้มาราคาเท่าไหร่
มาราคา 512,000 บาท
512,000 บาทกับคลาส 900 ของ KAWASAKI นะครับ
ครับผม
ได้ Brembo
ได้
ได้ Öhlins
Öhlins
ซื้อไปถอดขายไป
<laughs> และชุดแต่งอีก8รายการ
นะ อีก8รายการอะไรมั่งลองชี้คร่าวๆครับ
คร่าวๆใช่ไหมครับถ้าไล่ง่ายๆเลยก็จะมีการล้มโช้คหน้าแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่เพราะข
ไม่ได้ใส่มาเพราะว่ามันขึ้น
ึ้น stand อยู่
stand หน้าอยู่นะครับ
ใช่ windshield ที่สูงขึ้นนะครับ
นี่นะฮะชิ้นนี้นะครับ
ใช่ครับกาดหม้อน้ำนะฮะไล่มาเลยนะฮะก็จะมีการล้มกลางการแข้งเครื่อง
ครับ ครับ
การลอยถังน้ำมัน
ครับ
ครับพร้อมกันลื่นนะฮะรวมไปถึงชุดชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ที่ปกติจะมีจอดอยู่ตรงนี้
ครับ อ๋อมี
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่เข้ามาใช่แล้วก็จะมีตูดมดพร้อมเบาะเดิม
ไม่ได้ใส่เข้ามาครับ
นะครับที่มีครบเซตให้เลย นะฮะ อันนี้เฉพาะ SE Accessory
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัว SE Standard ลูกค้าจะได้ Brembo เหมือนกัน
Brembo เหมือนกัน
ได้ Öhlins เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่จะไม่ได้ชุดแต่ง 8รายการ
ไม่ได้ชุดแต่ง8รายการ โอเค
จะมีให้เลือก2ตัวสำหรับตัว SE นะครับ แต่ส่วนในเรื่องของตัวเซตก่อนเนี่ยก็
ราคา ราคาดีเลย
แยกไปเลยอันนั้นจะเป็น Standard แล้วก็ SP ให้เลือกนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็จะเป็น SE แล้วก็ SE Accessory นะครับ
พูดง่ายๆก็คือSE เนี่ยไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือ Accessory ได้ Brembo หน้าแน่ๆได้ Öhlins หลังด้วยแน่ๆแน่ๆถ้างั้นเบรกหลังไปเลย
ได้ Brembo ใช่ แน่ๆนะครับใช่ครับ
Nissin
นี่ชินเหมือนเดิมครับผมนะฮะ
เนาะ มีอะไรพิเศษอีก
โปรโมชั่นในงานก็จะเป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ฟรีประกันชั้นหนึ่งเลยเหรอตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ทีแรกเลยนะ
นะฮะ ฟรีประกันชั้นหนึ่ง ที่แรกให้เลย
โอ้โห
นะครับ
ครับ อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็ด้วย
ถ้าฟรีประกันเนี่ยทะเบียนพรบก็ต้องมาด้วยอยู่แล้ว
ยังไม่ให้
ยังไม่ให้เหรอ
ยังไม่ให้
อีกนิดนึงก็ได้
แต่อาจจะต้องรอชมในงาน
นะก็อาจจะแล้วแต่ศูนย์
อาจจะมีใช่
แล้วแต่ศูนย์อันนี้กระซิบกันทีหลัง
แต่ไม่เชิงขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าใครมั่ง
มาตรฐานทั่วเหมือนกัน
ไปตีหัวกันเอง <laughs> ว่าคุยกันเองครับคุยกันเองเรื่องนี้แต่ว่า
น่ากลัวมาก
มาตรฐานเหมือนกันแต่ก็
ๆมาตรฐานเหมือนกันครับผมการบริการ
ไม่พูดแล้วกัน นี่ผมเห็นในกล้องนี่ผมเพิ่งรู้ตัวว่ารถสีเขียวกับเสื้อผมสีแดงนี่มันอะไรกันวะ อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับ ZX10R มาดูครับในงานนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม
ตามมาเลยนะครับเชิญครับ นี่ ในที่สุดเขาก็มานะครับ ZX10R
ใช่ครับผม
ลายคล้ายๆตัว World Superbike เลยนะครับ
ครับผม
มีกลิ่นอายของ World Superbike อยู่เต็มคันไปหมด ZX10R
ครับผม
คันนี้มายังไงครับ
มายังไงก็คือหลักๆเราเห็นการเปิดตัวไปแล้วแหละ
มายังไง
เมื่อรอบที่แล้วแต่ว่าบ้านเราเอาเข้ามาขายแค่ตัว ZX10 RR
ครับ
นะครับก็ด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ยัดเข้ามามันค่อนข้างจะ
ยัดเหนือใช้คำว่ายัดใส่
ใช้คำว่ายัดใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะฮะถามว่ามัน สุดหรือยังในคลาสนี้ผมว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีแล้วกัน
ครับ เป็นตัวเริ่มต้น
เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลย
คือบางคนเนี่ยอาจจะเอาอยากเอาตัว R ไปแต่งเองอ่ะ แต่งแล้วมัน special กว่า Double R อีกก็มีนะ
มีครับผมนะฮะ
เพราะว่าชุด kit เนี่ยไม่ต้องห่วงรถระดับรถแชมป์กี่ปีเนี่ย
ครับผม
ของแต่งเต็มไปหมด
เต็มไปหมด
ทั้งแต่งสวยแต่งแรงเพียบ
เพียบเลยครับผมนะฮะ
ไม่ต้องห่วงครับ มีให้เสียตังค์กันมากกว่าตัวรถอ่ะ
<laughs> แน่นอน
แต่งไปแต่งมาแพงกว่ารถอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
รถพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ZX10R นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ram air เอากำปั้นใส่เข้าไปได้นะครับเห็นตอนแรกๆเนี่ยคนบ่นหน้าตานี่มันอะไรกันวะเนี่ยพอดูไปดูมาเอ้ยสวย
แรมแอร์ <laughs> สวยนะครับสวยนะฮะ
สวยนะครับ แล้วก็ เนี่ยชอบมากๆเลย
มีมีมด้วย
emblem ของ KAWASAKI ตัวนี้เขาให้มาด้วย
ครับ ครับผม
มันเป็นรถที่พิเศษนะครับถึงจะได้ emblem ตัวนี้นี่นะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกครับคุณเทียนครับ
ในส่วนของตัวรถเนี่ยหลักๆแล้ว
ครับ
เรื่องสเปคต่างๆเนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ได้ประกาศออกไปนะครับเรื่องแรงม้านะครับ 189 ตัวยังไม่รวม
ครับ
ram air นะฮะในเรื่องของพวกถังน้ำมันยังเป็นชุดเดิมเฟรมเดิมนะฮะแต่ที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของตัวรถก็จะเป็นในเรื่องของ
ครับ ครับ
Aerodynamic
Aerodynamic ชุด fairing ที่
ที่จะ ดีข้นครับผมนะฮะไฟหน้าจากไฟหลอดที่มันเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น
ดีขึ้นึ ครับ
Full LED
Full LED ไม่ให้นี่เพื่อนล้อแย่เลย
นะครับ แน่นอนครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอ
นะ หน้าจอ
ที่
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆคือมันควรจะปรับเปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนแล้วด้วย
เปลี่ยนแล้วด้วยให้มาสักที
นะครับ เป็น TFT สักที
เป็น TFT สี
เป็นสี
นะครับ TFT Color นะครับ
นะครับนะฮะแล้ว
189 แรงม้า
ครับผม
ในออปชั่นแบบนี้ในราคาเท่าไหร่ครับ
500,000ไม่ใช่500,000ขอโทษทีฮะ
เดี๋ยวถ้า500,000นี่เดี๋ยว
500,000เดี๋ยวเลี้ยวไปนู่น
อันนั้นขายไม่ได้นะ
500,000เดี๋ยวเลี้ยวไปนู่นขอโทษทีฮะ859,000นะครับที่เพิ่มมา
859,000
ใช่ครับผมนะฮะ
ส่งมอบเมื่อไหร่
ส่งมอบได้เร็วสุดเลยภายในเดือนนี้ถึงธันวา นี่คือพิเศษสุดๆสำหรับ
เดือนนี้
ZX10
มีไหมว่าล็อตแรกกี่คันเนี่ยจะต้องรีบหน่อยเพราะคราวที่แล้วเนี่ยคาวาเอาเข้ามาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีแค่5คันกับตัว Double R ตัวนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมแต่รอบนี้ก็คือยังไม่ได้ ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะจำกัดที่เร็วสุดเนี่ยกี่คันกี่สิบคันแต่ว่าเขาบอกว่าพอแน่นอน
อืม ครับ พอแน่นอน
พอแน่นอนสำหรับล็อตแรกนะครับ
ไม่แน่นะอาจจะมาจองกัน100 คันเนี่ยทำไง
โอ้โหถ้าอย่างนั้นผมจะรีบกลับไปบอก
แล้วโมโตอลิกเอาไป 50คัน
<laughs> กลับไปบอกผู้จัดการเลยว่า
อ่ะ
ให้รีบผลิตเลย
รีบๆเลยโอเคนะแล้วก็นอกจาก ZX10R เนี่ยตะเกีย 2คันเนี่ยZ650RS
ครับผม
กับ Z900SE ส่งมอบเมื่อไหร่
ครับ ครับ ส่งมอบสำหรับ2ตัวนี้จะส่งมอบเร็วสุดช่วงเดือนประมาณกุมภาพันธ์ครับ
ช้ากว่าคันนี้เลยอ่ะ
ช้ากว่าคันนี้ครับผมนะฮะด้วยตัวรถเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัวลายสีและลายผลิตใหม่
ลืมถามไปประกอบที่ไหนอะ Z650RS
Z ใช่ไหมครับผม Z จะประกอบบ้านเรา
Z ทั้ง2ตัวเลยแต่อันนี้
ใช่ครับผม
from Japan
เจแปนครับผม
แน่นอนโอเคก็3รุ่นนะครับที่ KAWASAKI เอาเข้ามาเปิดตัวใน Motorexpo แต่เดี๋ยวผมขอถามพิเศษเพราะผมก็
อะไร
เขาเรียกว่ายังไงอ่ะกับ Motoholic เนี่ยผมก็ชอบร้านนี้เหมือนกัน
อ๋อ
นอกจากโปรโมชั่นแล้วเนี่ยบริการของ Motoholic หลังการขายมีอะไรบ้าง พาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเรื่องกิจกรรมไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเราแน่นๆอยู่แล้ว
ไม่ยั้งเลย แน่นๆอยู่แล้วแต่ว่า2ปีนี้ก็ไม่ได้ทำกันเลย <laughs>
<laughs> ด้วยโควิดด้วยนะครับเราเลยพักเบรกกันไปแต่เริ่มกลับมาแล้ว
ครับ เริ่มกลับมาแล้ว
ทริปกิจกรรมทริปท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึง basic course
เดี๋ยวสี่คอร์ส
นะครับสอนขับขี่ปลอดภัยเราก็จะเริ่มจัดกันแล้ว
แน่นอน เพราะเรามีสนามของเราเองข้างหลังไปวนกันได้ข้างหลังนะครับก็
ถูกต้องครับถูกต้อง <laughs>
โมโตฮอลิกพระราม 5นะครับน้องเทียนไปถามหาได้นะครับหรือว่ามาที่
ครับ ทำ
Motorexpo
มอเตอร์อีก
นะครับถามหาน้องเทียนน้องเทียนไม่อยู่ทำไง <laughs> ก็ไม่เป็นไรกับเซลล์คนอื่นทุกคนทุก
นะครับ <laughs>
dealer นะครับได้หมด
ได้หมดครับ
นะครับแต่วันนี้ก็ขอบคุณน้องเทียนมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าคนที่ตาม
ยินดีมากครับยินดีมาก ยินดี
Moto Moment จะรู้ว่าพี่โอมมันเป็นคนที่ไม่ท่องสเปค <laughs> มันก็จะใช้วิธีขี้โกงด้วยการหาตัวช่วยแบบนี้แหละนะครับ
ครับผม
นะก็คุยกันสนุกสนุกครับกับโปรโมชั่นกับรถใหม่ของ KAWASAKI ใน MotorEXpo 2521 นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ